เป็นวันที่แฟนลิเวอร์พูลตื่นมาคงจะระทมใจมากๆนะครับ เพราะว่าลิเวอร์พูลทีมรักของพวกเขาเนี่ยแพ้ฟอเรสต์คาบ้านศูนย์ต่อหนึ่งนะครับทำให้เป็นการแพ้คาบ้านให้ฟอเรสต์ครั้งแรกในรอบ ห้าสิบห้า ปี แฟนบอลต่างชาตินะครับก็ได้มีการคอมเมนต์แล้วก็มีการกดถูกใจโดยคนอื่นๆกันมาก ถึงเรื่องแทคติกนะครับที่สล็อตเนี่ยได้มีการส่งทางคอนเนอร์แบรดลีย์ครับลงมาแทนแม็กอาลิสเตอร์แล้วก็ขยับทางเทรนต์เนี่ยจากแบ็คขวาไปยิงกองกลางก็เป็นต้นเหตุสำคัญครับทำให้แพ้ในเกมนี้ไปเลย แต่ปัญหาเนี่ยต้องย้อนตั้งแต่ในช่วงครึ่งแรกนะครับ มันก็คือการประสานงานกันไม่ติดของโมซาร่าเดียโกโชตาแล้วก็หลุยส์ดิอาซสามประสานแดนหน้า ซาร่าเนี่ยพยายามจะโยกเข้าในแล้วก็จ่ายบอลให้เพื่อนในกรอบเนี่ยทั้งบอลยาวแล้วก็บอลสั้นๆหลายครั้งแต่ปัญหาคือผิดพลาดหมดเลยนะครับ เกือบตลอดเนี่ยผิดพลาดเยอะมากๆ การดวลหนึ่งต่อหนึ่งเมื่อวานเนี่ยชนะได้เพียงแค่ครั้งเดียวจาก เจ็ด ครั้งลุยส์ดิอาซบ้างอ่ะทางซ้ายก็เลี้ยงผ่านคู่แข่งได้แค่สองเจ็ดครั้งนะครับ แล้วโอกาสยิงไปครั้งเดียว นั่นก็คือการยิงไปชนเสานั่นแหละ ที่เหลือเนี่ยไม่มีโอกาสเลย ส่วนโชต้าเมื่อวานก็ดูเล่นไม่ค่อยออกเท่าไหร่ แล้วก็จังหวะที่แบบอยู่ถูกที่ถูกเวลา จังหวะตามแท็บตามซ้ำในกรอบเองก็ไม่มีเลย มันอาจจะต้องมีดวงเข้ามาเกี่ยวข้องเหมือนกันนะ เอาจริงในบางเกมเนี่ยถ้าเล่นไม่ค่อยออก ถ้ามีดวงเข้ามา มันอาจจะทำให้แบบเบียดชนะได้ หนึ่งศูนย์ หรือ สองหนึ่ง เพราะสถิติในเกมนี้นะจริงๆเราไปดูลิเวอร์พูลเนี่ยยิงตรงกรอบ สี่ ครั้ง แต่ไม่ได้ประตูเลย จริงๆอ่ะมันมีนัดที่ยิงตรงกรอบน้อยกว่านี้นะ แต่ชนะก็คือนัดแดงเดือดอ่ะลิเวอร์พูลยิงตรงกรอบใส่แมนยูสามครั้งได้สามประตูเลย บางครั้งเนี่ยมันอาจไม่ใช่วันของลิเวอร์พูลแต่มาประกอบกับผลงานในช่วงครึ่งหลังแท็กติกของสล็อตเนี่ยไม่สามารถใช้ตัวสำรองเนี่ยมาเปลี่ยนเกมรุกได้นะครับแถมยังเสียประตูด้วย แฟนบอลอังกฤษนะครับก็มีการคอมเมนต์ในเพจลิเวอร์พูลแล้วก็มีคนกดไลค์เยอะมากๆนะครับเกิน สามร้อยไลค์บอกแนวทางของสล็อตเนี่ยมีปัญหา นั่นคือการเอาคอนเนอร์แบรดลีย์ลงมาแทนอเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์เล่นแบ็คขวาแทนเทรนต์แล้วเทรนต์น่ะดันไปเล่นกองกลางแทนแม็กอาลิสเตอร์ครับแล้วปัญหาสำคัญคือไอช็อตที่โดนยิงประตูแหละของฮัสซันโอดอย แบรดลีย์เอาไม่อยู่นะครับปัญหาเนี่ยคือสิ่งต้องปรับปรุงมากๆเลยของทางสล็อตว่าเทรนต์ควรเล่นแบ็คขวาที่เขาถนัดมากกว่าเล่นกองกลาง จากนี้ลิเวอร์พูลมีเวลาพักไม่นานเดี๋ยวเตรียมมาเยือนเอซีมิลานในเกมกลางสัปดาห์ศึกแชมเปี้ยนส์ลีกนัดแรกอังคารนี้ตีสองเลยครับเป็นบทพิสูจน์สำคัญของสล็อตเหมือนกันนะในการเจอโปรแกรมทีๆและคู่แข่งแต่ละทีมเนี่ยก็มีคุณภาพพร้อมจะชนะลิเวอร์พูลได้ทุกเกมเหมือนกัน มันคงไม่เหมือนกับตอนอยู่กับเฟเยนูร์ดในลีกของดัชแล้วนะครับแล้วแฟนคิดว่าลิเวอร์พูลจะสามารถเรียกโมเมนตัมกลับมาได้หรือเปล่าในเกมเจอเอซีมิลานรวมถึงเกมพรีเมียร์ลีกนัดต่อๆไปด้วยนะครับคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยในคลิปนี้ และคิดว่าปัญหาของสล็อตที่แพ้ในเกมนี้คืออะไรลองบอกกันหน่อย
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ